สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Final Gear นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ตัวละครที่ใช้ลงด่านพิเศษของพื้นที่ในบรานะครับ ซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมนะครับ ที่จะรีเซ็ตทุกสัปดาห์เนาะก็ในด่านนี้นะครับมันก็จะเป็นแบ่งเป็นด่านย่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีด่านหนึ่งนะครับที่เราจะต้องใช้ตัวละคร1ตัวในการผ่านด่านเนาะซึ่งก็คือด่านนี้นะครับ Eye for an Eye ถ้าแปลไทยก็ตาต่อตาเนาะก็สำหรับด่านนี้นะครับผมก็จะใช้น้อง Taysia นะครับในการผ่านด่านตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อัพจนเลเวล60แล้วเนาะแล้วก็ขึ้น6ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น talent เนาะก็อัพถึงขั้น3แล้วนะครับ ก็ status น้องก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูหุ่นยนต์กันนะครับ หุ่นยนต์นี้ก็อัพจนเลเวล60ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็อัพ Modify ขั้น1ทุกชิ้นแล้วเนาะก็พลังตอนนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับอยู่ในตู้กิจกรรมเนาะซึ่งมันใกล้จะหมดลงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาเริ่มเล่นเนาะก็แนะนำให้เอาเพชรทั้งหมดนะครับไปสุ่มตัวละครตัวนี้มาใช้นะครับ มันเก่งมากๆเลยนะครับ skill ultimate ของน้อง Taysia นะครับเป็นการโจมตีเดี่ยวเนาะก็มันเหมาะสำหรับการใช้ตีบอสมากๆเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็จะออกวันที่ 28 เดือนตุลานี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครยังไม่มีตัวดีๆเนาะก็เอาเพชรมาสุ่มหาน้องเอาไปใช้นะครับก็เปิดกันให้ถึง9รอบเนาะถ้าใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้ตัวน้องซ้ำเยอะๆนะครับก็สามารถไปแลกหุ่นน้องมาได้ในกิจกรรมนี้เนาะก็ถ้าหมดผ่านพ้นตู้นี้ไปก็ต้องน่าจะต้องรออีกพักหนึ่งนะครับกว่าจะวนกลับมาเนาะก็ส่วนสำหรับการตีบอสนะครับเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆไปดูการตีกันได้เลยนะครับก็สำหรับบอสก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันจะแรงที่ถ้า ulti ที่มันพุ่งมาแล้วก็ burn ล้อใส่เราเนาะก็ให้เพื่อนๆหลบให้ดีนะครับ
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like an They keep a secret into their mind. They never talk even for telling lies. Make me feel at least like a monster. Make me feel at least like a fire. It seems I can find a place to go. There's a world of things I'll never know. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. Can anyone just tell me where will I find? 'Cause everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight? I finally know why I can't look further. I finally know why they don't speak louder. There is a secret that won't be mine. They never talk until the end of time. Make me feel at least like a monster. Make me feel at least like a fire. It seems I can find a place to go. There's a world of things I'll never know. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. Can anyone just tell me where will I find? 'Cause everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight? Hey, hey, why should I run away? Hey, hey, I always felt this way. Hey, I can't run away. Hey, hey, I'm not a stranger tonight.